สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาบอกกล่าวข่าวสารกับแพ็คทีมชาติทั้งหมด เก้า แพ็คที่ยืนยันเรียบร้อยจะมาให้เราเสียตังค์หลังอัปเดตใหญ่ในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ แพ็คแรกทีมชาติอังกฤษ สาม คนที่มาแน่ๆ คือ แฮร์รี่เคน เบลลิงแฮม แล้วก็โฟเดนนะคะ ส่วนอีก แปด คนที่เหลือต้องรอลุ้นหลังเกมเปิดเลยค่ะ เช่นเดียวกับแพ็คทีมชาติที่เหลือนะคะ แพ็คที่สอง ทีมชาติอาร์เจนตินา มีปาเลเดส เลาตาโลมาติเนส แล้วก็เมสซี่ร่างฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ นะคะ แพ็คที่สาม ทีมชาติฝรั่งเศส มีวาราน กิสมัน แล้วก็เบนเซม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แพ็คที่สี่ ทีมชาติฮอลแลนด์ มีเดปาย ฟานได เดยอง แพ็คที่ห้า ทีมชาติเยอรมัน มีลูดิเกอร์ คิมมิก กุนโดกัน แพ็คที่หก ทีมชาติโปรตุเกส มีบูโน่ เฟอร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด และก็แบร์นาโต ซิลวาค่ะ แพ็คที่เจ็ด ทีมชาติเบลเยียม มีลูกากู เดอะบอย แล้วก็ฮาซา แพ็คที่แปด ทีมชาติสเปน มีโรดี้ เปดี้ โมลาตา แพ็คสุดท้าย แพ็คที่เก้า ทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ สำหรับคลิปนี้เจนก็มีข้อมูลข่าวสารมาบอกไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย